ใครกำลังอยากได้การ์ดจอ Intel Arc นะครับผมตอนนี้กำตังรอไว้แป๊บหนึ่งนะครับผมเห็นว่าทาง Sparkle นะครับและ ASRock ด้วยจะเปิดตัวการ์ดจอ Intel Arc เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ แบบ RAM สิบหก กิก ก็คือเพิ่มจากเดิม แปด กิก มาเป็น สิบหก กิก ครับผมทำให้มีความจุมากขึ้นทำงานได้ดียิ่งขึ้น แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับผมถามว่าเพราะอะไร ตอนนี้ทั้ง สอง บริษัทกำลังรอให้ทาง Intel เนี่ยขายตัวการ์ดจอที่มันเป็นตัว sink เดิมของเขาออกไปให้หมดก่อน แล้วเขาค่อยเปิดตัวการ์ดจอที่มันเป็น RAM สิบหก กิก ตามมาในภายหลัง นอกจากรุ่นที่มันเป็น Intel Arc Series เขาก็จะผลิต Intel Alchemist ให้กับทาง Intel ต่อนะครับผมมันเป็นการ์ดจอรุ่นใหม่ของเขาในปีต่อๆไปนั่นเอง ส่วนประสิทธิภาพเห็นว่าดีเอาเรื่องเลย เพราะว่าไอ้ Arc เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ Driver รุ่นใหม่ก็เนียนขึ้นทำงานได้ดียิ่งขึ้น เล่นเกมจอ สอง เค ก็ไหว แต่เก่งสุดก็คือเรื่องการทำงานครับผม พวก Intel Quick Sync อะไรพวกนี้มันสามารถทำงานได้ดียิ่งขึ้น อย่างพวกแบบตัดต่อวิดีโอทำงานพวก production อะไรพวกนี้ถือว่าเด็ดอยู่นะ จับคู่กับ ซี พี ยู